เที่ยง หลังจากนั้น เมื่อคล้อยบ่าย พี่น้องประชาชนคนทำงานในกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นคนเสื้อแดงเสรี ไม่ได้มีกิจกรรมร่วมกับกลุ่มใดๆแต่เป็นแดงโดยธรรมชาติเดินทางมาถึง เหมาะสมแล้ว คุณวีระมุสิกพงศ์ในฐานะประธานนปชแดงทั้งแผ่นดินก็จะขึ้นเวที
ทหารผ่านศึก
แถลงการประกาศข้อเรียกร้องของการชุมนุมอย่างเป็นทางการ
ผ่านรบผ่าน
ก็เป็นไปตามคำขวัญของการชุมนุมนี้นะครับ ว่าโค่นรัฐบาลอำมาตย์ ยุบสภา เพราะฉะนั้นข้อเรียกร้องคือให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตัดสินใจยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชน เมื่อประกาศแล้วเราก็เรียกร้องการปฏิบัติทันที หากรัฐบาลปฏิบัติ หรือมีท่าทีใดก็ขอให้แสดงออกมา แล้ว คนเสื้อแดง ก็จะได้ คิดอ่านปรึกษาหารือ ต่อท่าทีดังกล่าวต่อไป แต่ถ้า ผ่านวันที่ สิบสี่ มีนาคมไปแล้ว รัฐบาล ยังคงปฏิเสธข้อเรียกร้อง แล้วก็ยืนกรานบริหารประเทศด้วยความไม่ชอบธรรมเช่นนี้ต่อไป ในวันที่ สิบห้า มีนาคม เราก็จะยกระดับความเข้มข้น ของการต่อสู้ เราจะเคลื่อนขบวน คนหนึ่งล้านคนเดิน